สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสะอาด L.A ช่วยทำนะครับ ที่สวนครับ ก็วันนี้ก็ลงไปตัดหญ้าแล้วครับ3-4ล็อก ว่าจะไปหยอดปุ๋ยสักหน่อยจะได้หยอดไหมครับฝนมาแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว ก็ต้องรีบเก็บของนะครับ เดี๋ยวก็เข้าบ้านนะครับ มาดูบรรยากาศครับโอ้โหไม่ได้หยอดแน่นอนแต่ว่าหยอดไปเยอะแล้ว แต่ว่าจะหยอดอีกประมาณ 4-5 ล็อกก็คงไม่ได้หยอดแล้วครับฝนมาแล้วครับ ดูครับนี่มาแล้ว เม็ดลงเลย เสียงดังเลยได้ยินเสียงไหม นี่ครับฝนลงเม็ดแล้ว มาแล้วครับ เพราะว่าจะไปหยอดปุ๋ยอีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยปุ๋ยก็เตรียมไว้แล้ว สงสัยไม่ได้หยอดแล้วครับ ดูฝนมาแล้วครับผม ก็ โอ้ย บรรยากาศว่าจะหยอดปุ๋ยสักหน่อยเตรียมถังไว้แล้ว ก็น่าจะได้หยอดอยู่นะผมว่าก็มืดมาแล้วนะนู่นน่ะ ลงเม็ดด้วยเห็นไหมเห็นเม็ดไหม ลงเม็ดแล้ว ก็ตัดไปแล้วครับเนี่ยช่วงข้างนี้ครับ ตรงล็อกตรงเนี้ย ตัดไปแล้วว่าจะหยอดปุ๋ยก็คงไม่ได้หยอดแล้วครับ นี่ ตัดไปแล้วครับดูดีผมนะครับ ถึงต้นนู้นแล้วหลังนู่นนะเห็นไหม ผมตัดไปแล้วครับ ก็ ตรงข้างก็ตัดแล้วหยอดปุ๋ยแล้ว ว่าจะหยอดอีกทีนึง เอาเครื่องไปไว้ร่มแล้วครับ อากาศ ฝนนี่ตกตลอดเลยครับช่วงนี้ ดูครับ บรรยากาศดีๆ ที่สวนนะครับ ที่ตัดไปแล้ว ดูตรงที่ตัดไปนะครับ ถ้าไปยืนตรงนั้นก็ยาวมากเลยมาด้านข้าง เอายกให้ดูเลยครับหมูนี่ไง ตรงร่องน้ำตรงกลางก็เห็นนะนี่ตรงข้าง ตัดไปแล้วนะครับ ต้นมะพร้าว ตรงช่วงข้างหลังก็เป็นยอดเล็กๆตัดง่ายนะครับ ตรงช่วงหน้าที่ตัดก่อนเขาก็ขึ้นแบบยาวเลย โอ้มะละกอลูกนั้นลูกหนึ่งโตไป นี่ครับ เป็นลานเลยกว้างเลย นี่ ด้านข้างนะครับข้างกำแพงนะ นี่ด้านข้างกำแพง กำแพงนะครับ นี่ไล่ไปเลยนะครับ นี่ตัดไปแล้วตรงร่องน้ำตรงกลางนี้ก็ตัดแล้ว มะพร้าวดูครับหยอดปุ๋ยไปแล้วครับ นี่หยอดไปแล้ว หยอดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่ตัดไป ฝนมาพอดี วันนี้ก็ฝนมาอีก ก็ตัดตรงช่วงนี้มัน 3-4 ล็อกเข้าไป 4-5 ล็อกครับเนี่ยตรงเนี้ย 4-5 ล็อกไปเลย เดี๋ยวก็ ไปบรรจบกันตรงกลางครับ ผมก็เป็นครึ่งไร่ไปแล้ว ตรงข้างนี้ก็ไล่ไปแล้วครับ ตรงขอบนี้เดี๋ยวค่อยไล่อีกทีนึงครับเอาตรงต้นมะพร้าวไปก่อน ตรงช่วงนี้ครับ นู่นไปถึงนู่นนะครับครึ่งไร่ไปแล้ว นะครับ นี่โอ้ยเดินง่ายครับ มะเขือพวงนี่เดินง่ายเลย ว่าจะหยอดปุ๋ยนะครับ เมื่อกี้ก็หยอดไปแล้วเมื่อวานก็หยอดไปแล้ว ว่าจะหยอดอีก 4-5 ล็อกครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้กับสะอาด L.A ช่วยทำครับก็ขอบคุณมากครับนู่นเครื่องไปไว้นู่นแล้วครับนู่นตรงเต็นท์ครับ ฝนลง